สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะและเช่นเคยค่ะรายการของเราก็จะนำเอาเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่ทำด้วยมือนำมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะคะ เมื่อต้นรายการท่านผู้ชมจะเห็นภาพสวยๆใช่ไหมคะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าภาพลักษณะแบบนั้นเป็นลักษณะของการเพ้นท์แต่การเพ้นท์ ที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นเป็นการเพ้นท์ลงบนวัสดุอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ถือได้ว่าสามารถที่จะเป็นของตกแต่งบ้านให้กับท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสามารถที่จะสร้างบรรยากาศสวยๆงามๆให้กับท่านผู้ชมและแขกที่จะมาเยี่ยมท่านที่บ้านก็ได้นะคะแต่การเพ้นท์ลวดลายแบบนี้นั้นเพ้นท์ลงบนอะไรเราจะมาถามท่านผู้รู้ทั้งสามท่านค่ะตอนนี้นะคะท่านนั่งอยู่กับดิฉันแล้วนะคะเรามาทำความรู้จักกับท่านทั้งสามคนเลยค่ะท่านแรกค่ะคุณวิชัยสุวรรณภาพสวัสดีค่ะ ท่านที่สองนะคะคุณธัญมาศลำเจียกค่ะสวัสดีค่ะ และท่านที่สามนะคะคุณอัญชลีสุวรรณุภาพค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะคะว่าภาพที่เราเห็นเมื่อต้นรายการนะคะเป็นลักษณะของการเพ้นสีแต่ไม่ทราบว่าเพ้นลงบนอะไรคะ
เพ้นลงบนกระจกครับ
กระจกที่เราใช้ส่อง
กระจกตก ใช่ครับ
กระจกบ้านที่ติดตามประตูบ้านหน้าต่างอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะเป็นลักษณะของการนำสี ไปเพ้นท์หรือไปวาด
ใช่ครับไปไปวาดลงแบบก่อนแล้วก็เอาไปเพ้นท์อีกทีครับ
อื ม ค่ะแล้วรูปแบบแนวคิดการเพ้นท์รูปรูปภาพเหล่านี้ค่ะ ทั้งสามท่านนี้มีแนวคิดแล้วก็จุดเริ่มต้นอย่างไรคะที่จะนำเอาสีมาลงบนกระจกเนี่ยค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะเอ่องานพวกนี้ชิ้นแรกๆครั้งแรกๆอ่ะเราจะทำเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
เพราะว่าปกติเราจะทำงานทางด้านกระจกนี้ที่บริษัทอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราก็คิดว่าเออเราควรจะเอาตรงนี้มาเป็นอาชีพเสริมดีกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้ว่าพอทำทำไปมันเกิดมีลูกค้า เยอะ
อืมค่ะ
เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มาทำเอง
อืมค่ะ
ในเมื่อเรามีลูกค้าแล้วก็เลย ประกอบกับว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นน่ะตกต่ำปี สี่สิบ
ค่ะ
เอ่อเป็นลูกจ้างเงินเดือนก็จะไม่ค่อยขยับขึ้น
อื
โบนัสก็ไม่ได้
ม ค่ะ
ก็เลย ตัดสินใจออกงานมาแล้วก็มารวมกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นน่ะทางรัฐบาลก็ส่งเสริมอาชีพหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ส่งเข้าประกวด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้แหละส่งเข้าประกวดโอท็อป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน
อืม ค่ะ
รวมกลุ่มกันสองครัวเรือนเริ่มเริ่มสองครัวเรือนก่อนนำมาฝึก
ค่ะ
เราก็จะเป็นคน ฝึกฝน จนจนเกิดความชำนาญแล้วก็
ค่ะ
ส่งประกวดโอท็อปได้ระดับสามดาว
ค่ะ
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรา
ค่ะ
ทำงานชิ้นนี้อย่างต่อืเนื่อง
อ มค่ะ
แล้วก็ประกอบกับว่าอาอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ ทำให้ คนตกแต่งบ้านทั่วๆไป
ค่ะ
ชอบแล้วก็ รู้จักกันเยอะแล้วก็มีผู้ผลิตจำนวนน้อยทำให้เรา
ค่ะ อืม
ส่งเสริมเข้า
ค่ะ
ใน หมู่บ้านหรือว่าผู้รับเหมาต่างๆซึ่ง
ค่ะ
ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดที่จะทำอะไรขึ้นมาจริงๆแล้ว งานกระจกเพ้นท์ลาย
ค่ะ
เราพูดได้ว่าเราเป็นเจ้าแรกที่คิดขึ้นได้เพราะว่าตามบริษัทที่ทำทำอยู่
อืม ค่ะ
เขาจะพูดกันไม่ได้ว่าสี
อืมค่ะ
สีเพ้นท์กระจกพวกนี้
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำได้ในกระจก
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมีการกัดกด หรือพ่นทรายลงไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเมื่อเราคิดไอเดียอะไรใหม่ๆได้เราก็ต้อง ทำไป
ค่ะ
พอเราทำขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยซึ่งเป็นกระจกฝ้า
ค่ะ
บริษัทใหญ่ๆ
อ
ก็จะมาเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ืม ค่ะ
ที่ใช้สี
ค่ะ
ลงไปอย่างเดียวได้แต่เราทำได้ แล้วเขาก็เกิดความทึ่งแล้วก็มาจ้างเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปสอนให้พนักงานเขาทำแล้วก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เราต้องต้องบอกว่า
ค่ะ
เป็นงานที่เราคิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวพ่นทรายหรือว่ากัดกดก่อน
ค่ะ อืมกัดกรด ค่ะ
ค่ะ
แล้วพวกที่จะมาทำตรงนี้ได้เนี่ยค่ะ จะต้องมีความรู้พื้นฐาน
อ่า
ของการวาดเขียนวาดรูปอะไรก่อนไหมคะ
ค่ะพื้นฐานของผู้นำนะคะ
ค่ะ
จะต้องมีการ วาดรูปเป็นถึงจะทำให้งานเจริญเติบโตและก้าวหน้าได้ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
เราไม่ต้องไปก๊อปปี้แบบของใครเราสามารถคิดและว่า เวลาเราคุยกับลูกค้าเราสามารถอธิบาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สเก็ตไลน์ให้เขาดูได้
อื
โดยที่ลูกค้าจะให้ความเชื่อมั่นและเชื่อถือเรา
ม
ส่วนทีมงานก็สามารถที่จะทำงานที่เรา
ค่ะ
รองรับได้อย่างเช่นการตัดสติกเกอร์
ค่ะ
หรือการลงแบบ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ฝึกได้โดยไม่ต้องมีพื้นฐานของทางด้านื
อ ม ค่ะ การวาดเขียน
การวาดเขียนแต่ว่าผู้นำคนหลักก็คือว่าการออกแบบและการลงสี
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วลวดลายที่ใช้ล่ะคะเราจะเลือกยังไงให้เหมาะสมกับถ้าเป็นกระจกฝ้านี้ต้องเป็นรูปแบบแบบนี้หรือเปล่าหรือถ้าเป็นกระจกเงาที่เราใช้ส่อง
ค่ะ
ดูความสวยงามของร่างกายเนี่ยจะต้องเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไหม
อ่า ค่ะคือว่ามันจะมีอยู่ หลายกรณีนะคะคือตามความพึงพอใจของลูกค้า
ค่ะ อื
อย่างกระจกเงา
ม ค่ะ
ก็คือว่าถ้าลูกค้า ต้องการให้ทำเต็มแผ่น
ค่ะ
มันก็จะเป็นงานลักษณะแบบนี้คือ
ค่ะ
โชว์โชว์โชว์ภาพเป็นภาพม้าเป็นภาพประดับฮวงจุ้ยแต่ว่าเราสื่อถึงว่าถ้าเราทำเพ้นสีไปหมด
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่เห็นคุณค่าของกระจก
อ๋อ
ก็จะคิดว่าเราไปทำบน
ค่ะ
ผืนผ้าใบมันก็จะเดี๋ยวจะไม่แตกต่างเพราะฉะนั้นเราต้องเว้นส่วนกระจกไว้
อื ม
หรือว่าถ้าเป็นเราต้องการที่จะประดับร่างกายส่องเออไม่ใช่ประดับร่างกายคือว่าตกแต่งบ้านส่องหน้าไว้ตามสุขภัณฑ์ห้องน้ำหรือห้องแต่งตัวต่างๆเราก็อาจจะจับมุมเป็นลายดอกไม้ซึ่งลายเราก็จะมี
ตกแต่งบ้าน ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ลงลายให้เลือกหลายๆแบบ
ค่ะ
อาจจะเป็นลายช่อดอกไม้แบบนี้นะคะ
อืมค่ะ
แบบนี้อาจจะไว้ตรงส่วนมุม
ค่ะ
แล้วก็ ลงไป
ค่ะ
คือลายจะเป็นส่วนประดับของกระจก
ส่วนประดับของกระจกใช่ไหมคะ
ค่ะให้กระจกดูสวยงามและมีคุณค่ามากขึ้น
อืมค่ะก็เป็นการเพิ่ม
ค่ะ
รูปแบบให้กระจกนั้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้ววัสดุอุปกรณ์
ค่ะ
ที่ใช้ล่ะคะมีอะไรบ้าง
วัสดุอุปกรณ์หลักๆตัวหลักที่
ค่ะ
จำเป็นมากเลยนะคะคือกระจกค่ะกระจก
ค่ะ กระจกก็คือกระจกธรรมดาใช่ไหมคะ
กระจก กระจกธรรมดาค่ะหนึ่งแล้วแต่ว่าความต้องการของเราว่าเราจะใช้กระจกชนิดใด
ค่ะ อื ม ค่ะ
ถ้าเราต้องการใช้กระจกเงา
ค่ะ งั้นเดี๋ยวโชว์กระจกกระจกก็กระจกที่เราใช้ธรรมดาใช้ส่อง
อ่าอันนี้คือกระ ค่ะ ก็ ใช้ส่องธรรมดาค่ะ
ตามบ้านธรรมดาใช่ไหมคะ
นี่คือกระจกนะคะอุปกรณ์แรกแล้วก็อุปกรณ์ที่สองก็คือสติกเกอร์ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ที่สอง ค่ะ
สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ
สติกเกอร์ใส
ค่ะสติกเกอร์ขาว
ขาวใช่ไหมคะ
สติกเกอร์ขุ่นขาวนะคะอ่า
อ๋อค่ะ
แล้วก็ มีดตัดสติกเกอร์ ค่ะ
ต้องต้องเป็นมีดเฉพาะไหมคะ
ต้องเป็นมีดเฉพาะค่ะ
ค่ะ
คือโดยทั่วไปปกติถ้าคนหัดเริ่มต้นนะคะก็จะใช้มีดคัตเตอร์
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่ะ
นี่นะคะอันนี้คือมีดที่ใช้สำหรับ
ค่ะ
ตัดสติกเกอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็
อ่าฮะ
มีดคัตเตอร์ธรรมดาก็สามารถ
แล้วก็ก็เป็นคัตเตอร์ธรรมดา
ค่ะ
นะคะอันนี้คือเฉพาะ
ตัวนี้มัน
ความแตกต่างกัน
อ่า
จะสังเกตได้ว่าหัวตรงปลายนี่ใช่ใช่ตัวของคัตเตอร์ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะเราหักมาทีละใบทีละใบทีละใบ
อ๋อ ค่ะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างไหมคะ
แล้วก็มีแบบค่ะ ตัวตัวสำคัญก็คือแบบที่เราต้องการใช้อันนี้ก็จะเป็นแบบม้าที่เรา
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือแบบ ต่างๆ ที่เราใช้
ที่เราใช้
ค่ะ
แบบนะคะ
นะคะอันนี้ก็เป็นแบบที่ที่เราร่างไว้
ร่างไว้
ค่ะ
ร่างไว้เสร็จแล้วก็ถ่ายมาเป็น ถ่ายเอกสารมาเป็นกระดาษสีขาวเพื่อเตรียมลงลาย
อืมค่ะ แล้วนอกจากนี้ล่ะคะ
ค่ะแล้วก็มีสีนะคะ
ค่ะ
สีค่ะสีจะมีหลายยี่ห้อหลายอะไรให้เลือก
อันนี้สี ค่ะ เป็นสีนะคะ
ค่ะ
จะมีสองลักษณะแล้วสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงอะคะ
คือสองอย่างเป็นสีชนิดเดียวกันแต่คนละยี่ห้อและคุณสมบัติก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็อาจจะมีคุณสมบัติที่สีอ่อนหน่อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อาจจะนี้ก็ความเข้มข้นของสีมากหน่อย แล้วก็
ค่ะ
อ่า แล้วก็สียี่ห้อนี้ก็คือจะแพงหน่อยอ่าสียี่ห้อนี้ก็จะถูกหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ว่าเวลาเราใช้เราใช้เราต้องเลือกงาน
ค่ะ
งานว่าเออถ้าลูกค้าต้องการงานที่ไม่สู้ราคาค่อนข้างสูงมากแต่งานมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันแต่สีค่อนข้างที่จะถูกหน่อยเราสามารถทำงานชิ้นนั้นให้ลูกค้าได้ตามจุดประสงค์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สวยด้วยแต่ว่าคุณภาพก็ต้องคุยกันว่า
ค่ะ
นิดนึงแต่ว่าถ้าต้องการงานที่มีคุณภาพดีแล้วก็ต้องใช้สีที่มี
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณภาพที่ดีแต่ราคาก็แพงหน่อย
ค่ะ ค่ะ และอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ คือทินเนอร์น้ำยาผสม
ค่ะ อ๋
เพื่อที่จะลอกลาย
อ อ๋อ ใช้สำหรับอัน
ลอกลาย
อันนี้ทินเนอร์นะคะ
ฮะ ลอกลาย
ไว้สำหรับลอกลายด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นเคล็ดลับ
ค่ะ แล้วนอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่ใช้ในการ
ค่ะ ที่ใช้แล้วก็
เพ้นกระจกลายอะค่ะ
เพ้นกระจกลายนะคะ
ค่ะ
ออนุญาตลุกหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็จะมีเครื่องมือสำคัญ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเพ้นภาพลักษณะแบบนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็น
นี่จะเห็นเป็นเครื่องตรงนี้ก็คือ
อ่า เครื่องนี้ก็คือเครื่องปั๊มลมซึ่งเราจะประกอบเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่านะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น แอร์บัตก็คือพู่กันลม
อืม ค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ
แล้ว อ่า เป็นปืนฉีดลม
เป็นลักษณะคล้ายๆกับอ๋อ เป็นเป็นปืนฉีดลม
อ่าเป็นปืนฉีดลม
ค่ะ
แล้วก็ นี่นะคะ
ค่ะ
มันก็เวลาเราฉีดไปก็จะมีลมออก เสียงลมก็จะดังลักษณะเนี้ยแต่ว่าถ้าเรา
อืม ค่ะ
สีเราก็จะใส่ในนี้นะคะและ
อัน แล้วอันนี้คืออะไรคะอันนี้
คืออุปกรณ์ใส่สี
อ๋อ อุปกรณ์ใส่สี
อ่าอุปกรณ์ใส่สี
นะคะท่าน
สีจะใส่ลงไปในนี้นะคะ
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหมคะ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะคล้ายๆจอกน้ำใช่ไหมคะ
อืม ห้า
นะคะ นี่จะเป็นลักษณะคล้ายๆจอกน้ำนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
นี่ค่ะอุปกรณ์ตัวนี้จะสำคัญมาก
ค่ะ
ในการที่เป็นภาพเพ้นกระจกให้สวยงามต้องใช้ตัวนี้
อืมค่ะ ค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่จะใช้ในการทำกระจกเพ้นท์ลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
และขั้นตอนล่ะคะ
ขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนเริ่มแรกเลยเราจะต้องทำยังไงบ้าง
เริ่มแรกขั้นตอนที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเตรียมกระจกก่อนนะครับ เตรียมไซส์ขนาดที่เราต้องการคือเตรียมกระจก
ค่ะ ค่ะ
เตรียมสติกเกอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมแบบนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าการลงสติกเกอร์ลงยังไงนะครับ
อืมแล้วกระจกนี้เราจะต้องวัดขนาดตามความต้องการของเราก่อน
ต้องครับต้อง
ค่ะ
กำหนดขนาดกำหนดไซส์มาก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็หาซื้อได้ตามร้านกระจกทั่วๆไป
อ๋อค่ะ
ร้านกระจกทั่วๆไปครับ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าบางคนที่ ไม่ชำนาญในด้านกระจก
ค่ะ
การทำนะฮะต้องตัดสติกเกอร์ให้ได้ไซส์กับกระจกก่อนนะครับ
ก็จะ
อืมค่ะ
แล้วก็ลง การลงก็ระวังนิดหน่อยว่า
ค่ะ
พยายามอย่าให้มีฟองอากาศมากนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกค่ะ
เราก็จะใช้ไม้สามเหลี่ยมเป็นตัวช่วยตัวรีด
ค่ะ
ในกรณีที่กระจกบานเล็กๆนะครับ
ค่ะ
เราก็จะดึงกระดาษที่รองด้านสติกเกอร์ออกแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมรีดไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พยายามอย่าให้มีฟองอากาศเยอะครับ
ค่ะ
เพราะมันจะสะดวก
อันนี้ก็คือการการแปะ
ในการลง
การ
สติกเกอร์
แปะส
ครับการ
ลงบนกระจก
ติกเกอร์ลงบนกระจก
แปะสติกเกอร์ครับ
นะคะ
นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
ตัด
ก็ตัดส่วนที่เกินออกนะครับ นะครับก็กรีดด้านข้างกระจกไปเลยครับไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับส่วนที่เหลือ
อืมค่ะ
ส่วนที่เกินก็ตัดออกไม่เป็นไร
ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ พอถึงขั้นตอนของการเอาสติกเกอร์แปะกับกระจกเรียบร้อย ต่อไปก็จะ
ค่ะ เป็นการลงลายค่ะ
การลงลายครับ
ลงลายใช่ไหมคะ
ลงลายก็คือเราก็จะใช้
ค่ะ
น้ำยาลงลายตัวนี้ซึ่งบอกอตั้งแต่ต้นแล้วว่าเป็นทินเนอร์
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าทินเนอร์จะ กลิ่นค่อนข้าง
จะแรงค่ะ
แรง แล้วก็ ผสม
ค่ะ
แอลกอฮอล์เข้าไปนิดนึงเพื่อให้ลด
ค่ะ
ลดกลิ่นของทินเนอร์แต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์พวกนี้เราจะไม่ไม่ได้ใช้เยอะแต่ถ้าใช้เป็นกระจกแผ่นใหญ่ๆเราก็อาจจะเอาผ้าปิดจมูก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้ววิธีการลงลายก็คือเราหงายภาพหรือว่าคว่ำ
ก็
เรา
ภาพ
ก็
คว่ำ
ลงคะ
ภาพที่ได้ก็ปั้มนะฮะตัวการจัดขนาดภาพเราก็หงายภาพขึ้นมาก่อนแล้วก็ดูที่ไซส์กระจกก่อนว่า
ค่ะ คว่ำลง อ๋อแล้วก็ดูขนาดค่ะ
เราจะวางรูปแบบภาพยังไง
ค่ะ
มันแล้วแต่ลูกค้าว่าบางทีลูกค้าต้องการจะให้ม้ามาข้างหน้า
ค่ะ อ๋
หรือม้ามาข้างหลังมาก
อ ค่ะ
เราก็อยู่ที่เราจัดหรือวางกึ่งกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใช้ทินเนอร์ตัวนี้
ครับแล้วก็ใช้ทินเนอร์
ค่ะ
ครับ
ทินเนอร์นี่คือทับบนกระดาษลอกลายไปเลยใช่ไหมคะ
ทับทับบนกระดาษเลยครับ
ค่ะพอเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นรูปแบบ
จะ
อ่า
ครับจะเป็นรูปแบบนี้
ลักษณะแบบนี้ ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของก่อนที่จะไปทำเพ้นลาย
พอลงลายแล้ว
อ่า
ไหมคะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองค่ะแล้วก็
ค่ะ
อ่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะต้องตัด
ค่ะ อ๋อ
กรีดสติกเกอร์ตัวนี้
ค่ะ ใช้ใช้ปากกา
ค่ะปากกาตัวนี้นะคะอ่า
ตัวนี้กรีด ลงบนลายใช่ไหมคะเพื่ออะไรคะ
กรีดลงบน เพื่อให้ลายอ่า ตัวตัวลายที่อยู่บนกระจกนี้ออกจากชิ้นงาน
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ ถ้าอย่างนี้คือเรากรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหมือนการ
อ๋ออันนี้
ก๊อปปี้งานอีกครั้งหนึ่งแต่แทนที่จะเป็นปากกาหรือดินสอเราก็ใช้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มีดตัวนี้ค่อยๆกรีดตามลาย
ค่ะ ให้ให้เพื่อมันนูนขึ้นมาหรือว่าเป็นร่อง
โดยที่ เพื่อที่จะให้สติกเกอร์ ขาดออกจากกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าสติกเกอร์ไม่ขาดถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ได้ตัดใช่ไหมคะเราก็ไม่สามารถดึงลาย
ค่ะ
พวกนี้ออกมาได้เวลาเราจะลงสีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือยังไม่ได้ตัดสติกเกอร์
ค่ะ แต่นี่คือรูปแบบที่เราตัดสติกเกอร์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่า รูปนี้ที่ตัดแล้วทุกอย่างขาดออกจากกันแล้ว
ค่ะ
เราก็จะดึงออกมาทีละชิ้น
ค่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยอ่า
อ่า
ส่วนส่วนที่ดึงออกมานี่ก็คือเป็นส่วนที่เราจะลงสีนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราคิดซะว่าเราเอ่อ เราก็ปี้งานไปครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นการ
ค่ะ
ใช้มีดตัดตามรอย
อืมค่ะ
เนี่ยมันก็จะดึง
อ๋อ แล้วก็เวลาพอเราพ่นสีหรือว่าลงสีก็จะอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย จะจะอยู่ในช่วงนี้
แล้วตรงนี้ก็คือจะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเลอะเทอะเปื้อนค่ะแต่ว่าการลงสีแบบนี้จะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ดึงไปลงสีไป
อืมค่ะ
เพราะถ้าเราไม่สามารถที่จะลอกออกมาหมดเพราะว่าเราต้องการให้สีเป็นสามมิติ
ค่ะ
เราไม่ต้องการให้สีเป็นแค่มิติเดียวเพราะถ้าเราทำอย่างนั้นเราไม่สามารถทำให้ม้ามีกล้ามเนื้อหรือว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
background ด้านหลังเป็นงานสวยงามได้
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงตามขั้นตอนไปทำใบเสร็จทำใบเสร็จทำหางเสร็จทำตัว
ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถึงขั้นตอนของการเพ้นสีใช่ไหมคะ
ขั้นตอน ลงสีค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ลองสาธิตให้เราชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าลักษณะของการเพ้นสีนั้นเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ขั้นตอนเริ่มแรกนะคะ
ค่ะ
หนูหยิบสี สีขวดเล็กขึ้นมาให้หมดเราจะใช้สี
ค่ะ
ที่เราต้องการเนี่ยนะคะ
ค่ะ ก็คือสีอันนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว ถ้าใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราอะ
ใช้สีแบบนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ เราจะเราจะใช้สีในขวดนี้เพราะว่าคือเราผสมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้จะจะแบบว่าเจือจางด้วย
อ๋อ
น้ำมันสน
ค่ะ
เพราะว่าสีจะมีความหนืด
ค่ะ
ถ้าถ้าใส่ไปเลยแล้วก็สีจะออกมาเป็นเม็ดๆไม่เนียนนะคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องเจือจางด้วยน้ำมันสน
อืม
นิดนึงตามความเหมาะหยดสองหยด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้สีเกิดความ เนียน
ค่ะ เมื่อเราผสมสีเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ เราก็จะ
ค่ะ
จะลงตามขั้นตอนนี้นะคะ
ค่ะ ท่านผู้ชม
ค่ะในการ
ชมรูปแบบของการเพ้นท์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าลักษณะของการเพ้นท์นั้นจะเป็นอย่างไร
ใน ในการลงนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีมืออีกมือหนึ่งเราก็ถือคัตเตอร์ไว้เพื่อที่จะดึง
ค่ะ ค่ะ
ดึงลายเราออกมา
ค่ะ
อ่า นี่เราจะทำกิ่งไม้ แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ไว้ข้างๆตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ อ๋อ นี่ก็คือเราจะต้องแบบว่าที่อย่างอย่างที่อาจารย์ว่าคือว่าเราจะต้องเพ้นท์ไปแล้วก็แกะไปใช่ไหมคะ
แกะไปค่ะนี่ค่ะ
เพื่อให้ความเสมอของสีด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้
ค่ะ
งานมันเป็นสามมิติค่ะ
ค่ะ
แล้วการเพ้นเนี่ยอย่างกิ่งไม้เนี่ยเราก็เพ้นแบบเหมือนเราวาดรูปทำหยักๆไปตามความรู้สึกของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราไม่ไม่กำหนดว่าเราจะต้องเพ้นให้สีมันสม่ำเสมอเพราะว่าถ้าเพ้นสีสม่ำเสมองานก็จะเป็นแบบแบนๆอ่า
ค่ะ อืมค่ะ อันนี้ก็คือว่าคนคนที่ทำตรงนี้ได้เนี่ยคือเขาจะต้องรู้จัก
ต้องมีการฝึกฝน
ฝึกฝนแล้วก็รู้จักว่าแสงเงาเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะทำกิ่งไม้
ค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนรูปแบบของการเพ้นท์นะคะ
อ่า
ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วในส่วนของการตลาดล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มีการจัดจำหน่ายที่ไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่
ใน ค่ะในส่วนของการตลาดนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าโดยมากนะคะเอ่อเราก็จะใช้อย่างแรกเลยที่เริ่มได้ลูกค้าเราก็จะเจาะไปที่บริษัทที่ทำกระจก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ข้อสำคัญถ้าเราทำงานได้สวยสวยอย่างนี้
ค่ะ
เรามีงานเราเราก็เอางานเราไปเสนอที่บริษัทที่ทำกระจก
ค่ะ
ว่าเราทำงานได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าถ้าเขาต้องการให้เราทำเราก็จะได้งาน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากเจาะไปก็จะได้
ค่ะ
บริษัทกระจกเพ้นลายทั่วๆไปตอนนี้จะขาดขาดผู้เชี่ยวชาญทางด้านลงสี
อืม ค่ะ
และลงสีไม่ได้เหมือนจริง
ค่ะ
ถ้าอยู่ในวงการกระจกจะมีบริษัทที่เป็นบริษัทหนึ่งที่ลูกค้าจะรู้จักกันมากว่าบริษัทนี้ทำงานออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ค่อนข้างจะ
ค่ะ
สวยและเรียกราคาได้แพง
อื ม ค่ะ
ถ้าเราทำงานแล้วเราได้ราคาถูก
ค่ะ
สวยเหมือนจริงเท่ากับบริษัทที่เขาเรียกราคาแพงเราก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่เขา
อืม ค่ะ
คัดเลือกเราไปเพราะฉะนั้นนะลูกค้าขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะได้จากบริษัทกระจก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนที่สอง
ค่ะ
เราก็จะได้จากผู้รับเหมาที่เราเจาะเองอย่างผู้สร้างบ้านออกแบบบ้านหรือว่า interior
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็โดยส่งทาง
ค่ะ
นำบัตรไปแล้วก็ชิ้นงานไป
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็คือได้จากการสนับสนุนของ โอท็อป ได้ออกจัดจำหน่ายออกบูธ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วสินค้านี้รู้สึกว่าจะได้รับรางวัล
ค่ะ
โอท็อป
ได้รับรางวัลโอท็อป
แล้วก็เป็นสินค้าโอท็อป ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของราคานี่จะอยู่ที่รูปแบบหรือว่าความยากง่ายของการทำอะค่ะ
อยู่ทั้งสองอย่างค่ะ
ค่ะ
รูปแบบถ้าเป็นลักษณะรูปแบบพวกลายมุมเล็กๆก็จะถูก
ค่ะ อืมค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วรูปแบบของงานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ทางทางอ่าเอ่อหน่วยงานเนี่ยเขาจะมาหาเราเองหรือว่าเราต้องไปหาเขา
ก็จะมีสองทางค่ะ
ค่ะ
คือว่าถ้าถ้าลูกค้าต้องการงาน
ค่ะ
ที่ที่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งบางทีเขาอาจจะต้องการกระจกเว้นช่องไว้
อ๋อ
แล้วเราก็คืนไปหาเขา แล้วก็นำผลิตภัณฑ์รูปแบบไปเสนอเขาที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ตกลงกันที่นู่นวัดหน้างานวัดไซต์งาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกระจกที่ใส่กรอบ ประดับฝาผนัง
ค่ะ
เราไม่ต้องไปที่หน้างาน
อืม เราก็มาทำให้เขาเลย
เราสามารถเขาให้ไซส์เรามาปุ๊บเลือกแบบ แล้วเราสามารถ
ค่ะ
จัดทำให้เขาได้เลย เพราะไซส์มัน มาตรฐาน แต่ว่าถ้าเป็นฉากกั้นห้องหรือว่าประตูหน้าต่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งมันไม่มาตรฐานเราต้องไปวัดไซต์งานที่เองที่ที่สถานที่เอง
ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับถ้ามีท่านผู้ชมสนใจอยากจะเรียนหรือว่าอยากจะสอบถามเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าจะติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่ที่ร้านนะครับ
ค่ะ
เลขที่ สี่สิบห้าทับสองหกสาม
ค่ะ
นะครับหมู่บ้านลาลีวิวครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกานะครับจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมคะ
มีครับ เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า มือถือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด
ค่ะ
เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด เก้า สองสอง
ค่ะ
ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ครับ
ค่ะท่านค่ะค่ะ
หรืออีกที่หนึ่งครับ ที่ โอท็อป
อ๋อ
เอสเอ็ม
ค่ะ
อี Future Park รังสิตโซนวันครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็มี เอ่อ ส่วนงานที่อยู่ที่ฟิวเจอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่คุณอาจารย์ได้เรียนมาให้พวกเราได้ทราบกันแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่ถามเลยไม่ได้ นั่นก็คือเทคนิคค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มีเทคนิคอะไรไหมที่จะทำให้รูปแบบงานนี้สวยงามได้ขนาดนี้อะค่ะ
ค่ะเทคนิคตัวนี้ก็อยู่ที่ว่า สีนะคะที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ
สีที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นสีเฉพาะขวดของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาเรามาลงสีอ่ะเราจะไม่ใช้สีเฉพาะขวดเขาเราจะมีการเทคนิคผสม อย่างเขามีเขียวแค่นี้เราก็ผสมน้ำตาลไปนิดหนึ่งหรือส้มไปนิดจะได้เป็นเขียวขี้ม้าขึ้นมา
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ทำให้สีเนี่ยมันจะแตกต่างไปกับบริษัทอื่นซึ่งเวลา
อืมค่ะ
เพราะว่าเรามีความคิดของเราเองไงคะ
ค่ะ
เราจะไม่ใช้สีที่มันมาจากขวดโดยตรงมันอาจจะเกิดการดิบของสีอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้การ
อืมค่ะ ค่ะ
ผสมผสานสีให้แตกต่างไป
ค่ะอือฮึ ค่ะ แล้วสีนี่เราไม่สามารถที่จะใช้สีจากธรรมชาติได้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่ากระจกตัวนี้ มันจะต้องเป็นสีที่เกาะแล้วก็ต้องใช้สีที่เกี่ยวกับเซรามิก
อืมค่ะ ค่ะ
กระจกแล้วบนพื้นผนังที่มันมีการเคลือบของสีได้ดีถ้าไปใช้สีโปสเตอร์หรือสีน้ำมันสีอะคริลิกมันก็ไม่เหมาะกับกระจก
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ต้องเลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพ มันจะทำให้งานเรามีคุณภาพลูกค้าได้ไปแล้วเกิดความพึงพอใจใช้ไปแล้วสีไม่หลุดล่อน
อืมค่ะ ค่ะ
สีไม่เกิดการด้านสีไม่
อื
แบบ
ม ค่ะ
ไม่ซีดอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะทำให้ลูกค้า ภูมิใจเราแล้วก็
ค่ะ
เราก็จะได้งานต่อเนื่อง
อืม
เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ได้งานลูกค้าแบบปากต่อปาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราติดลงบนกระจกบ้านของเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจะเช็ดทำความสะอาดนี่ล่ะคะกลัวจังเลยว่าสีจะหลุด
อ่าไม่ไม่หลุดนะคะสีเนี่ยจะใช้น้ำยาเช็ดกระจก
ค่ะ
ที่ใช้ตามทั่วๆไปเราฉีดลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสีใช่ไหมคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะแล้วก็ฉีดน้ำยาเนี้ยลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาด
อืมเช็ดก็คือใช้กระดาษเช็ดได้เลยใช่ไหมคะ
โดยใช้ ห้า กระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยเวลาเช็ดกระจกมันจะทำให้กระจกเงาวาวสวย
ค่ะ อ๋อก็คือเช็ดปกติได้เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ เราเช็ดก็จะเอ่อเสร็จปุ๊บเราเช็ดตรงนี้พอกระดาษเริ่มนุ่มเราก็จะมาเช็ดที่ตัวลาย
อืม
เช็ดได้ทำความสะอาดได้ไม่มีการหลุดไม่มีการล่อนนะคะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืมก็คือเช็ดได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ต้องกลัวค่ะ ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่า สีเช็ดออกมาแล้วสีมันจะหลุดออกมาหรืออะไรไม่ต้องกลัวสีตัวนี้เราใช้สีคุณภาพและการทำงานแอร์บัตเนี่ยมันจะทำให้สีนะเกาะเข้าไปในกระจก
ค่ะ อืม อืมค่ะก็คือว่าจะกันการหลุดล่อนของสีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องกลัวแน่นอนว่าเอ๊ะถ้าสมมติถ้าทำลงไปแล้วเนี่ยถ้าล้างหรือเช็ดทำความสะอาดเนี่ยจะหลุดหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านนะคะทำให้บ้านนั้นน่ามองยิ่งขึ้นและที่สำคัญสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะมอบเป็นของที่ระลึกให้แก่ผู้ที่เราเคารพนับถือก็เป็นได้นะคะ และนี่คือความสามารถของคนไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นำเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วทำให้สวยงามยิ่งขึ้นกลับ ทำให้เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะและในวันนี้นะคะรายการของเราก็ต้องกราบขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะสิ่งเหล่านี้นะคะจะอยู่ได้พวกเราก็ต้องช่วยกันนะคะและถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยของเรานั้นทำขึ้นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันอุดหนุนและสนับสนุนนะคะและงานชิ้นนี้ที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วเป็นสินค้า โอท็อป ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ให้คนไทยของเรานะคะช่วยกันอุดหนุนสินค้าของไทยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็คงจะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะคะดิฉันและท่านวิทยากรทั้งสามท่านก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ